HUGNER กาแฟสดเมืองคองนะครับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง เดี๋ยวเราจะไปสำรวจ คร่าวๆกันหน่อยนะฮะคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง บรรยากาศจะเป็นอย่างไรนะฮะ บรรยากาศกลางทุ่งนานะฮะ ไม่แน่ใจว่าร้าน เปิดหรือเปล่านะเป็นวันธรรมดานะฮะ ฮักเนอร์กาแฟสดนะฮะ อยู่กลางทุ่งนานะฮะ เหมือนร้านจะเปิดนะฮะ อ๋อร้านเปิดนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านบนนะฮะ เดี๋ยวเผื่ออีกหน่อยจะได้แวะมาอุดหนุน ร้านเปิดอยู่ใช่ไหมฮะอ๋อร้านเปิดอยู่นะครับ นี่บรรยากาศด้านบนนะฮะ ฮักเนอร์กาแฟสดฮะ มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะแยะมากมายนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง วันนี้เป็นวันธรรมดาก็ คนอาจจะน้อยหน่อยถึงขั้นไม่มีนะเพราะช่วงนี้ ก็น่าจะทำงานกันอยู่นะฮะ วิวก็สวยมากนะฮะ ร้านฮักเนอร์กาแฟสดนะที่เมืองคองนะ บรรยากาศร้านก็เหมาะแก่การนั่งจิบกาแฟเป็นอย่างมากนะ เดี๋ยวเราจะพาชมมุมต่างๆกันนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวอีกวันสองวันอาจจะได้มานั่ง จิบกาแฟที่นี่กันนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง วิวลำน้ำคลองนะ มีทั้งวิวทุ่งนานะ วิวทุ่งนาวิวภูเขาแล้วก็ วิวลำน้ำนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ฮักเนอร์กาแฟสดนะฮะ ช่วงนี้ก็น้ำ เยอะไปหน่อยนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ร้านก็ตกแต่งน่ารักนะมีต้นไม้เยอะแยะ มากมาย มีโต๊ะให้นั่งจิบกาแฟ น่ากินกาแฟมั่ง ต้นอะไรก็ไม่ทราบแต่ก็สวยดี บรรยากาศตกแต่งน่ารักฮะ กลมกลืนเข้ากับธรรมชาตินะคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง น้ำรุนแรงมากนะครับน้ำรุนแรงมาก ช่วงนี้ก็คงไม่มีการล่องแพนะฮะ ล่องแพไม่ได้นะ บรรยากาศดีครับภายในร้าน วันนี้ถือว่าเป็น โอกาสดีนะ เพราะว่าเป็นวันธรรมดา คนแทบจะไม่มีเลยนะฮะ นี่ viewfinder ก็มาแล้วนะครับ viewfinder viewfinder โหมากันหลายเจ้าเลยนะฮะ อันนี้นะ viewfinder นะ viewfinder ตัวแก่ๆนะฮะ อันนี้ก็ เคยมาเยือนแล้วนะครับ คุณผู้ชม คุณผู้ฟัง เราไม่มีสติกเกอร์มาแปะกับเขานะฮะ เราก็ ชม ของเจ้าอื่นไปก่อนนะฮะ ใครที่มีกลุ่มมีกลุ่มก็มาแปะกันได้นะ วันนี้เขาเตรียมไว้ให้แปะเลยนะฮะ เราก็เห็น viewfinder มานะ เราก็อยากมาบ้างนะครับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง เยอะมากนะฮะ เยอะมาก บรรยากาศก็น่านั่งจิบกาแฟนะฮะ มุมนี้ก็มอง ไปเห็นสะพานนะครับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง มีตากาแฟต่างๆ เยอะแยะมากมายนะฮะ ใครสนใจก็ มานั่งจิบกาแฟที่ลำน้ำคองได้นะครับ คุณผู้ชม นี่ก็เป็นราคาของ กาแฟมีน้ำส้มนมน้ำส้มสดแก้วละ50 บาทนะฮะ อยากกินน้ำส้ม เอาน้ำส้มสดแก้วหนึ่งครับผม หิวอยากน้ำส้มพอดีฮะก็ลองชิมน้ำส้มกันสักหน่อยนะฮะ เอสเปรสโซ่อเมริกาโน่ฮันนี่ลาเต้นะฮะ ทั้งร้อนทั้งเย็นนะครับ milk fresh milk คาราเมลสตรอเบอรี่ ก็จะมีขนมขบเคี้ยวนะฮะ เล็กน้อยนะฮะ มีมาม่าด้วยนะมาม่า ใครสนใจก็ มานั่ง มองทุ่งนา มองแม่น้ำจิบกาแฟกันได้นะครับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง เราก็นั่งจิบกาแฟกันสักครู่ฮะไม่ใช่กาแฟน้ำส้มนะฮะ วิวดีมากนะวิวดีมาก ช่วงนี้น้ำป่าไหลหลากนะฮะน้ำป่าไหลหลาก น้ำจะเยอะเป็นพิเศษนะฮะ ก็คงจะงดกิจกรรมล่องแพนะฮะ ขอบคุณครับผม ได้มาแล้วครับ น้ำส้มครับ น้ำส้มสดครับ โอ้
ว้าว
HUGNER กาแฟสดแต่เรากินน้ำส้มสดนะครับ คุณผู้ชม ก็น่าจะแทนกันได้แล้วครับ คุณผู้ชม อร่อยมาก
Okay. Yeah.
ใครสนใจก็ <coughs> ชิมกันได้นะ ฮักเนอร์กาแฟสด แต่เรากินน้ำส้มสดนะครับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ไม่ว่าจะเป็นวิวภูเขานะฮะ วิวลำน้ำนะครับ ช่วงนี้น้ำป่าเยอะไปหน่อยนะฮะคุณผู้ชม อาจจะไม่เหมาะแก่การล่องแพนะ แต่ก็มานั่งชมบรรยากาศได้นะครับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ตรงนี้ทุ่งข้าวก็กำลังเขียวนะ ยังไม่ออกรวงนะฮะ บางแปลงก็ออกรวงไปแล้วนะฮะ นั่งดูดน้ำส้มกันไปครับ ชื่นใจครับ ชื่นใจ ส่วนด้านซ้ายมือก็จะเป็น อะไรลืมชื่อแล้ว เมืองคองโฮมสเตย์ ฮักคองโฮมสเตย์ อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ลืมชื่ออีกแล้ว ฮักเมืองคอง ฮักเมืองคองโฮมสเตย์นะฮะ อยู่ติดริมน้ำเลย ด้านหน้าก็จะเป็นที่กางเต็นท์แต่ช่วงนี้น่าจะกางไม่ได้นะ เพราะว่าน้ำป่าไหลหลากเยอะมากนะฮะ เป็นอันตรายแก่ผู้กางเต็นท์ได้นะ ส่วนด้านหน้าเราตรงน้นก็จะเป็นบ้านวังริมคลองโฮมสเตย์นะฮะ ซึ่งบ้านหมายเลข 3ที่เป็นบ้านที่ช่องยูทูบเบอร์หลายช่องนะฮะ เคยมาถ่ายกันก็ได้ถูกน้ำป่าซัดหายไปแล้วนะครับ เป็นที่น่าเสียดายมาก เราก็อยากจะมานอนห้องนั้นเหมือนกันนะฮะ ไม่แน่ใจว่าเขาจะสร้างใหม่ตรงที่เดิมหรือว่าสร้างใหม่ขยับเข้ามานะฮะ เพราะว่าก็อาจจะเสี่ยงน้ำป่าซัดไปอีกได้นะ เพราะตรงนี้เป็นช่วงที่ฝนตกเยอะพายุเข้านะฮะ ลมมรสุมเข้าต่างๆนานานะ น้ำป่าก็เลยไหลมารุนแรงมากนะครับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ได้ข่าวจากเจ้าของรีสอร์ทว่ามีหลายแห่งนะโดนน้ำซัดไปหลายแห่งนะครับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง วันนี้อากาศปลอดโปร่งมากนะฮะ แต่ไม่แน่ใจว่าตอนเย็นจะ ตอนเย็นจะ ฝนตกหรือเปล่านะฮะ เรานั่งจิบกาแฟชม เอ้ยไม่ใช่กาแฟลืมเนี่ย น้ำส้มครับน้ำส้มไม่ใช่กาแฟนะฮะ ฮักเนอร์น้ำส้มสด ปกติแล้วช่วงเสาร์อาทิตย์ บริเวณนี้น่าจะมีคนมานั่ง จิบกาแฟชมทุ่งนากันเยอะนะ แต่วันนี้เรามาวันธรรมดานะ ก็เลยไม่ค่อยมีใครนะฮะ บรรยากาศดีทุกมุมเลยฮะ เหมาะแก่การนั่งชมธรรมชาตินะ นั่งจิบกาแฟ น้ำส้มครับ นั่งจิบน้ำส้ม ชมธรรมชาติ แล้วก็ต้องขอ ลากันไปด้วยบรรยากาศภูเขา เมฆทุ่งน้ำเอ้ยทุ่งข้าวและสายน้ำนะครับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง บรรยากาศดีมากนะใครมาแนะนำไม่มาวันธรรมดาเลยนะ เลือกที่นั่งตามสะดวกตามสบายเลยนะครับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง หากใครถูกใจคลิปนี้เห็นว่ามีประโยชน์ อยากจะมานั่งจิบชากาแฟน้ำส้มบริเวณนี้ก็ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กับช่อง I Go Round ของเราด้วยนะครับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง แล้วมาดูกันว่าคลิปหน้าเราจะพา คุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปชมบรรยากาศ ที่ไหนกันต่อนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี จากลากันไปกับบรรยากาศของ ฮักเนอร์กาแฟสดนะครับ แต่เรามากินน้ำส้มนะครับ ก็สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่าน